600,000 แต่เมมวัดทันทหารราคา8 ล้านเนี่ยโอ้โหมันขนาดไหนไปดูไส้ได้เลยแต่อย่าเพิ่งอยากจองนะอย่าไปจองเป็นบ้านหลังสุดท้ายขอให้มีอายุยืนยาวยืนเป็นหมื่นปีเหมือนหลวงปู่ดีกว่าเนาะท่านสร้างไว้เพื่ออนาคตอาคารโดมก็สร้างไว้แล้วศูนย์เด็กเล็กทางนู้นนะครับทาง ประตูท้าวเวสสุวรรณก็สร้างไว้แล้วจากศูนย์เด็กเล็กเก่าๆโทรมๆตรงข้างกุฏิหลวงปู่เนี่ยพอมีตังค์มาไปสร้างไม่สร้างแต่ศูนย์เด็กเล็กอย่างเดียวสร้างอาคารโดมให้เด็กไปวิ่งเล่นกลางวันกันอีกโอ้โหนะครับสระน้ำ นะครับตำบลทหารเป็นตำบลที่คนมากที่สุดขาดแคลนเรื่องน้ำขุดสระใหม่ไว้อีก2 ลูกเมื่อก่อนมีลูกเนี้ยสระลูกที่มีมหาเจดีย์เนี่ยลูกเดียวนะครับนะปีนี้สบายเลยทั้ง9หมู่บ้านใช้สระเจ้าคุณพัดโอ้โห ชาวพานไว้ 2-3 เดือน นะครับรถอบต.มาขนไปแจกประปาทุกหมู่บ้านหลวงปู่สร้างไว้หมดใช้ไปชั่วลูกชั่วหลานเลยไม่ว่าจะเป็นโบสถ์กฐินรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลน
เชิญนะคะรับดอกไม้ด้านนี้ค่ะธูปเทียนบูชาพระอยู่ด้านนี้นะคะขอเชิญค่ะ
ยังไงก็ไม่พัง นะครับปูนนี่ก็ก่ออิฐถือปูนนะครับเมมก็เหมือนกันแบบมาตรฐาน ใช้ไปแล้ว700-200 ปีศาลาการเรียนราคา 9,909,999 บาทอะไรเนี่ย
โคตรหนาว
ไม่ถึง10 ล้าน
หนาวมากอะ
นะครับนะใหญ่โตมโหฬาร 2 ชั้นอยู่ด้านหลังเนี่ยศาลา100
หนาวมากจริงๆ
ปีหลังนี้ ตกไป10 กว่าล้านแล้วมั้งเนี่ยนะครับนะบารมีหลวงปู่นะครับนะมหาเจดีย์ งบประมาณ200 ล้านไม่รู้สร้างหมดเท่าไหร่ตอนนี้เสร็จหรือยังไม่รู้เนี่ย พญานาคมาตัวก็
ขึ้นไปชมชั้นสองได้ค่ะขึ้นไปชมชั้นสองก่อนค่ะ
เนี่ย นะครับนะ มาตอนเย็นๆโอ้ยไฟแสงสีปุบปับปุบปับ
ค่ะแล้วขึ้นจากชั้นสองมาชั้นสามได้ค่ะขึ้นได้เลยนะพ่อคะ
ไฟก็ ใครต่อไปเข้าเราจะตายไหวเนาะ
ขึ้นด้านใดซ้ายขวาได้เลย
นะครับนะเมื่อก่อนใครเข้ามาวัดทหารน่ะโอ้โหมีแต่ดิน
ชั้นสองเป็นห้องหลวงพ่อ
นะครับนะเดี๋ยวนี้เดินไปไหนก็เจอแต่ปูน
ขอเชิญค่ะขอเชิญด้านในได้เลยนะคะปิดทองไหว้พระ
นะครับ สะดวกสบาย เลย
บนมหาเจดีย์กลางน้ำขอเชิญนะคะขอเชิญคุณพ่อคุณแม่
นะครับห้องน้ำเรียบร้อยแล้วครับ สามารถยกน้ำพระอารามหลวงได้เลยแต่ก็จะ
ปิดทองไหว้พระบนมหาเจดีย์กลางน้ำได้เลยนะคะขอเชิญค่ะ
ไปดูแลวัดต่อไปในภายภาคหน้านะครับตรงนี้ก็อาศัยพวกเรา
ขอเชิญนะคะปิดทองไหว้พระ
นะครับ สิริรักขันธ
หลวงพ่อพัดได้เลยนะคะขึ้นชั้นสองได้ค่ะขอเชิญนะคะ
ไว้จะเก็บไว้เพื่อหลวงปู่บารตาวสาเลยตลอดการมาเดินทาง ต่อมานะครับ
ค่ะขึ้นชั้นสองได้นะคะคุณพ่อคะขึ้นชั้นสองได้
ปัจจุบันก็ หลวงปู่ ในสังขารเราคงจะสึกเป็นอาทิตย์กว่าแต่สรีระสังขารหลวงปู่จะเก็บไว้เหมือนหลวงพ่อกลวย หลวงพ่อกลวยรุ่นนี้ก็อยู่ที่จังหวัดชัยนาท อำเภอแก้วอำเภอแก้ว จังหวัดพิจิตร นะครับนะ หลวง